ป๊าซ่อมให้
ฮะ
อาถ่ายวิดีโอหรือเปล่าคะ
เอาพานโค้ง
ซ่อมให้แล้วทำไมจิ๋วเดียวเองอ่ะ
จิ๋วเดียวจริง
มัน นี่ตรงนี้
อันเนี้ยเร็ว
ว่าพอซ่อมตัวจริง
เอาไม่ถ่ายแล้วนะ
ฮะตาย
อ้าวเตรียมพร้อม
ไม่
ไหน เรียกว่าท่าอะไรนะคะ
ป๊าป๊าเดี๋ยว เอาขึ้นไปหน่อย
เนี่ยทำท่าอะไรคะ
ทำท่าซุปเปอร์แมนด้วยนะ
นู่นในตอนมันเกิดป๊าป๊าด้วย
อันนี้ซูเปอร์แมนเหรอนี่
มามาดอกกันนะจนไง ไปเอาตุ๊กตากอดกัน ให้ป๊าป๊ามามาน้องเมีย
<laughs> นอนกอดตุ๊กตาตัวไหนคะวันนี้
อันนี้ อันนี้ให้ อันนี้ให้ป๊าป๊า ป๊าป๊าให้ ให้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
มาม่าอ่ะ
เอา
ให้ก่อน
ทำไมหมามาต้องได้พี่ชอนคุงด้วยอะ
น้องเนี่ย น้องเมียก็ ก่อนมิกกี้กับคอน ก่อนมิกกี้กับมินนี่
โอ้ยทำไมน้องเนี่ยได้สองตัวล่ะ หมามาขอมินนี่ละกัน
เนี่ย
หืม ขอมินนี่
ไม่
เอามิเอามิกกี้ ขอมินนี่
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอ
ไม่ น้องเมียจะเอาสองอัน
เอา <laughs>
เกลือ
อ่ะกู๊ดไนท์
ก็นะมิกกี้มินนี่ชุงกุง น้องเมียจะตั้งชื่อใหม่ ไอ
เป็น
เป็นชุงกุง
ชุงกุง
แล้วนี้เป็นมิกกี้มินนี่
พี่ชอนคุง
ไม่ใช่ชิกุง
ฮะ
ชิกุง
ชื่อกุง
ชิ
ชิ
กุง
ชิกุง <laughs> พี่ชอนคุง
ไม่พี่พี่ชอน พี่ชอนชอนคิง
กลายเป็นชิกุงเลยเหรอ
กลายเป็นชิกุงพอน
ทำไมเหมือนอีกุงเลยอ่ะ
ชิกุงชิ ชิก่อนแล้วค่อยชิ แล้วก็กุง
เหมือนอีกุงเลย
ชิกุง ชิกุงเป็นร้านของ บุสุจิ
ฮะ
ร้านบุสุจิ
เหรอคะ
บุสุบูบูสุจิมีมีแครอทด้วยนะแครอทกับผักผสมกันเป็นไข่เจียวรู้ไหม
เหรอ
ไข่เจียวผักแครอท
แครอทกับผักผสมกันกลายเป็นไข่เจียว
แล้วก็เขาเรียกว่า ไข่เจียวผัก
เหรอ
ผักแครอท
แล้วไม่มีไข่เหรอ
แล้วก็
กี่โมงแล้วเนี่ยห้าทุ่มสิบนาทีแล้ว
แล้วก
แล้วก็นอน
็ แล้วก็เอาน้ำมาให้
อ่ะ good night เร็ว
เอาเอาน้ำมา
good night
ไม่
เอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว หนึ่งสองสาม
ชอบ
อยู่นานจังเลย
แล้วก็นะ
เดี๋ยวกันเนี่ย
อะไรติดผม